สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ในด่านรถแข่ง
อุ้ย
ดู
เมื่อกี้ก็เห็นรถพี่โปรดด้วยอุ้ยพี่โปรดได้รถคันนี้อยู่เลยเหรอ
ดูดิ
พี่บอส
ไม่จะให้
ขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยคนขอขึ้นด้วยขึ้นแล้ว
ทุกคนดู อย่าลงนะ
โอเค
ไปแล้วโอ้ ไปยากจัง เอ๊ไปแล้ว
พี่บอกคันนี้แรงถึงเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณ
สามพัน
ไม่ไม่
อุ้ยอุ้ย แปดสิบเก้าวิ
นี่ดูนะ
อุ้ยพี่บอลแล้ว
จะเปลี่ยน
โอเค
จะเปลี่ยนรถ
โอเค
เอ้า
นาเบรกดี
พุ่มจะลงเหรอ
ใช่จะลง
ไปลงดิ ลงดิ
ลงแล้ว เฮ้ยรอด้วยรู้ด้วย กูจะขี่ตามพี่ฝนรอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ นี่สีส้มวันนี้นะ อื
เอ้
อนี
ย
่
พี่โปรดแบบว่ายังไม่ได้ได้ขนาดนั้นเลย
เป็นไง นี่
เสียง
ลัมโบ
ข้างหลังแก๊สเหรอแก๊ส ที่มัน
สองแสน
สองแสนแปดหมื่น
สองแสนสอง
สองแสนแปดหมื่นไง
เออ ไม่
บอกเกียร์ปุ๊บพี่เปิดเห็นรถสีแดงปุ๊บอ่ะ
ไม่เห็น สีแดงกับสีฟ้า ไปละที่จริงมันสีส้ม
เอ้า
สีขาวแบบ
พี่ว่าอยู่ไหนอะปื้มไปด้วยดิกำลังกลับรถอยู่เรากำลังกลับรถอยู่ ก็รู้ละ
เป็นเร็วถึงเป็นเร็วถึงสองร้อยกว่า ดูนะ เอ้ยชนอีกแล้ว เอ้ย เอ้ยไม่ชนไปเลย
เดี๋ยวเราเราโอ้โห
เอา เอาใหม่เอาใหม่ สามสองหนึ่งไปเลย
อุ้ยพี่เปิดไปไหนเบื่อยังขับตามอยู่
ไปละ ไปเลย ดูดิว่ามันจะถึงสองร้อยไหม
เก็บไปเห็นเกลือ เห็นโกรธ นี่
หรือไม่ก็สามร้อยไปเลยสองร้อยแล้วไปเลย
อุ้ย ไป
ไปเลย
ยา
ไปเลย
อุ้ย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 
ไปเลยเอาเอาไปเลยไปเลยอือ
มาแหว ขับมาแล้วขับมาเลย ขับมาขับขับ
ตามหลังเหรอ
ไม่ได้ตาม นั่นน่ะรถแบบปื้ม
ไปเลย
รถเกียร์
ขับไป
เกียร์รถเกียร์คือรถแบบปื้ม
เอาเอาเอาเกือบออกเลน
รถเกียร์คือรถแบบปื้ม
ไปเลย เฮ้ยจะสามร้อยไหมน่ะ
รถเกียร์คือรถแบบปื้ม
เฮ้ยไปชนซะก่อนดู
เออ
นายยักษ์ไหมเนี่ย
พี่บอลรถรถเกียร์เป็นรถแบบปื้มนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นชื่อแบบปุ่ม
นี่
ใครไม่รู้
บิดี้ทอยเล็ต
ไปเลย
ชื่อสกิบิดี้ทอยเล็ต
อื ม ไปแบบเร็วๆ
ไม่มันแล้วมัน
สองร้อยแล้วไปเลย
พี่บอลหยุดก่อนหยุดได้ไหม หยุดได้ปะ
ไปเลย
หยุดได้ไหม
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ปอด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 อยู่ไหน พี่โปรด
ดูดิว่า
เขาพี่โปรดอยู่ไหน
เอาแรงเอาเอาแรงอีก
ขับตามก่อนอืมเฮ้ยเมื่อกี้
ทำไมเพื่อนช้าจัง
เพื่อนเพื่อนเขาชื่อว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันจะถึง 300เนี่ย
อาหนึ่ง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยเบรกทำไมอะเบรกทำไม
มันถึง มันไม่ถึง 300
เอา
ตอนเนี้ยเราจะมาทำแลมโบอ่ะให้ถึง 300 เลย
ทำไมที่เหมือนไม่ทำวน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 อ่ะ
คนอะไรอ่ะ
มันหมุนหมุนหมุนใช่
ดิฟเหรอ ไม่
มันเป็นมันเป็นรอยมันเป็นรอยอะรอยสีวงกลมเลยนะ
มันดิฟนานอ่ะ
แบบมึงเคยทำรอยมันเป็นวงกลมเลย
อุ้ย
ใช่มันรอยมัน
นี่เพื่อนทำไม่ได้อ่ะ
สีดำวงกลมอะแต่เพิ่งทำได้
มันวงใหญ่อ่ะของพี่บอก
ก็กด ก็กดเลี้ยวแล้วก็ทำทำดิ
ถอยหลังแล้วก็เลี้ยวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เดินหน้า เดินหน้าแล้วก็เลี้ยว
ปื้มแค่เห็นหลอนๆโอ้ยเป้เห็น
มันก็จะได้ อุ้ย ทำไมเขาไม่
ที่หลอน
เปลี่ยน
ดูนะ
อย่าอย่า
เพื่อนเห็นที่หลอน
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
คล้ายๆสวนสัตว์เลี้ยวไป มันคล้ายๆสวนสัตว์
เฮ้ย สวนสัตว์ มันเป็นกรงนะสวนสัตว์อะ
เออไปเลยนะ
สวนแต่เมื่อเคยไปสวนสัตว์ไม่มี
สวน
สัตว์
สวนสาธารณะหรือเปล่า
น่าจะใช่อ่ะมันเป็นกรงใหญ่ๆเหมือนที่เตะบอลอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยแหกโค้งเบรกก่อนแหกโค้งต้องเบรก
เฮ้ยนี่เหรอ
เออมันน่ากลัวตอนกลางคืน
มันเบรกเข้าไหม
นะ
เราอยากเข้าไหม
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
ไม่เคยเข้าตอนกลางคืนนะ
ตอนเนี้ยเรามีเงิน เรามีเงินสามแสนห้า
อุ้ย คุณจะเข้าไหม จะเข้าปะ
เข้าอะไรอ่ะ
เข้าเข้า
ไม่
เอ้า โอ้
กลับรถดีกว่าน่ากลัว
นี่นะพี่ปวดว่าทำไมพี่ปวดไม่ไปพร้อมกับปื้มมา
เออ
เออดับปื้เร็วนะ
อี
แล้วก็ยัง
อุ้ย
เนี่ยเพิ่งเคยวนรถไปทางนี้ด้วยวนรถเป็นวงกลมอ่ะ
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ ก็วงกลมเลย
เอ้ยชน
ชนอีกแก
อืม นายยับไหมเนี่ย
ดิ หน้าไม่ยับหน้าไม่ยับแต่กระโปรงอะยับ
อีกแล้ว ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่เห็น
เฮ้ย
อยู่ไกลเกิน
เบรกก่อนเบรก
ไป
ไป เบรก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 ขับไปเลย
อุ้มแข่งกับเพื่อนอยู่เหรอ
เอา ใช่ใช่อ่าเพื่อนมาเพื่อนอย่าดี
ทำไมมันดิฟแรงจังอะ
อือ ชนเลย
ไปเลย
ชนเลยไปถึงแล้ว
ปื้มถึงก่อนเหรอ
ใช่นายใช่นายใช่
ปื้มรถคันอะไรอ่ะ
เขาเขาเพิ่งมาวันแรกๆไงก็เลยทำไม่ได้
โอ้ไอคันไอ้เนี่ยนะ
รถ รถแรกๆคลิปแบบปึ๊บปะ
อ้วนๆไม่เห็น
แบบปึ๊บไหม เขาเสื้อสีขาวไง
อ๋อนั่นไงปื้ม
เสื้อสีขาว
ขึ้นรถได้ปะ
เออไม่ขึ้นกำลังเลือกรถ นั่นน่ะรถแบบปึ๊บ
ไม่ใช่ คนมันขับไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วนะ
พี่โปเอาเกี้ยมีเพื่อนมาชนคลื่น เฮ้ย
ไปแล้วนะ
เลือกรถได้แล้วอ่า
นี่ดูนะ เราจะขับรถให้แรงอู้ เราจะขับรถให้แรงที่สุด
ทุกคน ทุกคนเบาๆนะเดี๋ยวเราจะตามพี่โปไป
เราจะขับรถให้แรงที่สุดนะ
เออ
สามสองโอ้ย
ล่ามันต้องขับเลี้ยวด้วยอ่ะ อุ้ย ไม่ใช่รถเรนโบว์ปะ
ฮะ
ไม่ใช่รถเรนโบว์
นี่ไงเรนโบว์
ก็ดูหน้าซะก่อนดี
นี่แลมโบของแท้นี่ไง
ของแท้อะไรไม่ใช่ของแท้เลย
บอกด้วยว่านี้แลมโบของแท้หรือเปล่า
ใช่
โอ้
ถ้าไม่ของแท้มันจะมีแก๊สดูเหรอ
ของแท้ ก็อันนี้ไง
เอ้า มันมีแก๊สมันมีแก๊สอยู่ข้างหลังเหรอแก๊สอะ
ของแท้ ใช่
มันจะเป็นไฟเหรอ ก็ขับเร็วๆเลยเหรอ
เออแบบโอ้โห
อุ้ย
สองร้อยแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ทุกคน
มา
ไปเลย
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
ดูดิ
พี่ปอยู่ไหน
อ่าไปเลย
พี่ปอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้ไง
ตรงนี้ที่ไหนไหน
ที่ที่ทะเลทราย
ทะเลทรายอะเพิ่งไม่เห็นเออเบรกเบรกเบรก
เฮ้ย ไม่นะ ชนตูม
ชนเลย
นี่เราจองจะจองรถคันนี้ เราต้องให้ได้รถคันนี้
เอ้า แต่ผู้จะจองรถคันสุดท้าย
ห้า ห้าแสนเจ็ด
ผู้จะจองรถคันสุดท้าย
ดูดิว่าจะได้ไหมเอ้าปุ้มได้หรือเปล่า
ยังอ่ะ
ยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยคิดเกิดว่าจะทำให้แรงๆได้ไง
อัพอัปเกรดรถไง
เกรดยังไงอัพเกรดเหรออัพเพิ่งเคยอัพเก็บสามหมดเลยนะ
นี่ไง
สาม
ที่จริงอะแลมโบอะมันสีส้ม
สอง อัพเพิ่งเคยอัพเก็บ
แต่ เปลี่ยนสี
สองหมดเลยนะ อัพเพิ่งเคยอัพเกรดสองหมดเลยแล้วก็สามหมดเลยมันก็เป็นศูนย์อัพก็ต้องอัพเกรดอันอันที่หนึ่งก่อน
เหรอ ขนาด เพิ่มความเร็วยังสองอะยังเร็วมากเลยอะ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยพี่บอกขับ
เนี่ย ขับไปให้ ตกแมปเลย
ต้อง ต้องขับตรงเร็วด้วย
เนี่ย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 ตรงเนี้ยเนี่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 ย
โอเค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 เบรกเบรก
จะเบรกทำไมอ่ะ
เอา
ไปเลย
ทำไมขับไม่ตรงเลนนะ
เมื่อกี้แปดแล้วอุ้ยเมื่อกี้แปด
แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
มันมันจะสามร้อยมันจะเอา
ในสามร้อยไม่เยอะ
เร่งความเร็วก่อนไป
มันมีสามร้อยสักคน
ไปไปไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รวดพี่ปะ
ไปเร่งความเร็ว
กำลังพี่ปวดไง
นี่อันนี้คือไม่ชนนะดูนะอันนี้คือไม่ชน
โอเคโอเค
เงือบนี
เอ่อ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
เนี่ย ตัวลาไปก่อน
เบรกก่อน
เบรกบอย เดินหน้าไปต่อเลยไม่ต้องเบรก
เบรกก่อนมันจะตกแมปเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
มันจะ บรอ